ชมรมสมาพันธ์สื่อสารมวลชนแห่งประเทศไทย ร่วมกับชมรมนักข่าวธุรกิจ ในโครงการส่งเสริมพัฒนาธุรกิจและเศรษฐกิจ เพื่อขับเคลื่อนประเทศไทย ร้อยดวงใจสร้างไทยให้ยั่งยืน ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด จัดใหญ่มอบรางวัลด้านการบริหารธุรกิจ และผลิตภัณฑ์ดีเด่น เพื่อมอบให้แก่นักธุรกิจ และเจ้าของแบรนด์ ที่ประสบความสำเร็จในการดำเนิน และกิจการนั้นๆอย่างยั่งยืน กับรางวัล Top Brand Award สองพันยี่สิบสาม ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา ณ โรงแรมอมรีดอนเมือง และหนึ่งในนักธุรกิจนักบริหาร และเจ้าของแบรนด์ผลิตภัณฑ์ที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือก และพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ารับรางวัลดังกล่าว คือผลิตภัณฑ์เวชสำอาง และสินค้าสมุนไพรเพื่อสุขภาพ ที่โดดเด่นด้วยสินค้าชุดสมุนไพรพลูคาวแอดวานซ์ที่ช่วยดูแลผิวขั้นสูงสุด แต่ปลอดภัยจากสารเคมีแปลกปลอม และอีกมากมาย แบรนด์บ้านหมอละออง ภายใต้การบริหารด้วย คุณสิริวิไลแอนกาดิ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อสิริวิไลบัวสิริแอนกะดินะคะ แล้วนี่คุณปราดีปแอนกะดิค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นผู้บริหารของบ้านหมอละอองกรุ๊ปค่ะ ธุรกิจบ้านหมอละอองนะคะ เราทำการผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายสินค้าสมุนไพรนะคะ เป็นแบรนด์สมุนไพรที่มีทั้งเวชสำอางนะคะ แล้วก็ ยาแผนโบราณ แล้วก็ผลิตภัณฑ์สมุนไพรหลากหลายชนิดนะคะ นอกจากนี้เรายังรับผลิตสินค้า โอ อี เอ็ม รับสร้างแบรนด์สมุนไพรเกรดพรีเมียมด้วยค่ะ แบรนด์ของเรานะตอนนี้เนี่ยอยู่มาแล้ว สามสิบห้า ปีนะคะ ริเริ่มก่อตั้งเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบ นะคะ โดยนายแพทย์ละอองบัวสิรินะคะ เป็นผู้ริเริ่มคิดค้นตำรับยาจำนวนมากเลย จนปัจจุบันเนี่ยเรามีตำรับสมุนไพรที่พัฒนาสูตรใช้เทคโนโลยีการผลิตสมัยใหม่เนี่ยเป็นสินค้าที่จำหน่ายอยู่ในท้องตลาดหลากหลายชนิดเลยล่ะค่ะ น่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพของสินค้าและความจริงใจในการดำเนินธุรกิจที่เราจะผลิตสินค้าที่มีคุณภาพนะคะ จากตำรับยาจากสมุนไพรที่มีสรรพคุณที่ดีนำออกมาเป็นสินค้าที่ให้กับผู้ใช้ใช้แล้วเกิดความประทับใจทำให้เราอยู่มานานได้ขนาดนี้ค่ะ ค่าสินค้าชุดโดดเด่นของเราก็มีหลายเซตนะคะ เดี๋ยวจะขอยกเป็นเซตแรกก็คือเซตนี้นะคะ สมุนไพรภูเขาแอดวานซ์นะคะ ชุดนี้เนี่ยจะมีผลิตภัณฑ์ทั้งหมดหลายตัวด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นแชมพู hair tonic นะคะ balm เจล ครีม สบู่ เหล่านี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ชุดที่สำหรับดูแลผิวหนังสำหรับผู้ที่มีปัญหาผิวหนัง หรือว่าเป็นโรคสะเก็ดเงินเนี่ยจะเหมาะกับบุคคลที่ต้องการจะใช้เพื่อดูแลผิวหนังให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะ แล้วผู้ใช้เห็นผลประทับใจมาแล้วจำนวนมากนะคะ นอกจากนี้เรายังมีชุดผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Little Wonder นะคะ Little Wonder เป็นชุดผลิตภัณฑ์สำหรับเด็ก ตั้งใช้ได้ตั้งแต่เด็กทารกเป็นต้นไปเลยนะคะ สำหรับเด็กที่มีปัญหาผดผื่น หรือว่าใช้ในการดูแลทำความสะอาดร่างกายลูก แล้วก็มีความปลอดภัยสูงนะคะ คุณพ่อคุณแม่สามารถใช้ได้โดยไม่ต้องกังวลใจนะคะ นอกจากนี้ยังเป็น เบสที่มีความอ่อนโยนต่อผิวมากๆเลยล่ะค่ะใช่ค่ะ คือปัจจุบันเนี่ยเรามีสินค้าบาง item ที่จำหน่ายอยู่ที่ประเทศกัมพูชานะคะในโซนอาเซียนของเรานะคะ นอกจากนี้เนี่ยในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยเราได้พร้อมบุกลุยตลาดส่งออกอย่างเต็มที่ เราได้ติดต่อคู่ค้าแล้วนะคะที่เป็นผู้จัดจำหน่ายที่เมืองดูไบ เราจะนำสินค้าไปลุยที่โซนประเทศตะวันออกกลางก่อนอ่าแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะส่งออกไปในหลายๆทวีปทั่วโลกในอนาคตอันใกล้นี้ค่ะใช่เรามีทั้งรับตัวแทนจำหน่ายแล้วก็จำหน่ายที่หน้าร้านหลากหลายแห่งเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะคะอย่างเช่นร้านตำรับไทยทั่วประเทศนะคะร้านภูมิใจไทยนะคะนอกจากนี้ยังมีร้านคิวเฮิร์บแล้วก็ร้านสบายใจด้วยนะคะแล้วก็ในช่องทางการจำหน่ายในแพลตฟอร์มออนไลน์ของเราทุกๆแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นเอ่อเว็บไซต์นะคะละอองเฮอร์เบิลหรือว่าจะเป็นหน้าเพจหน้า ไลน์ TikTok ไอ จี นะคะเรามีหมดเลย นอกจากนี้ยังมีในส่วนของ Marketplace นะคะที่จะเป็นร้าน Lazada Shopee เจ ดี Central นะคะและในส่วนของตัวแทนจำหน่ายก็คือเรามีตัวแทนจำหน่ายอยู่ในทุกภูมิภาคทั่วประเทศ สามารถที่จะไป search หาบ้านหมอละอองนะคะในแพลตฟอร์มต่างๆ เจอเบอร์ไหนเจอที่ไหนสามารถโทรติดต่อสั่งซื้อได้เลยค่ะก็สามารถติดต่อมาได้ที่บ้านหมอละอองนะคะเรามีช่องทางติดต่อเอ่อเป็นเบอร์ call center นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด แปด แปด เจ็ด หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์ละอองเฮอร์เบิลนะคะสามารถที่จะติดต่อมาได้หรือว่าจะเป็น ไอ ดี Line แอท ละอองเฮอร์เบิลค่ะบ้านหมอละอองนะคะมาพร้อมกับสโลแกนที่ว่าเชื่อมั่นในสมุนไพรไทยเชื่อใจบ้านหมอละอองเราผลิตสินค้าสมุนไพรเกรดพรีเมียมที่มีคุณภาพที่ผู้ใช้ใช้แล้วจะประทับใจนะคะขอฝากให้อุดหนุนสินค้าของบ้านหมอละอองแล้วก็สามารถติดต่อเราได้ในทุกๆช่องทางจำหน่ายเลยล่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ